ตอนนี้ถึงเวลาแล้วของ mission ที่ สาม ของเรานะครับ โค้ชทั้ง สาม ท่านจะต้องเลือกผู้เข้าแข่งขันเข้าทีม ทีมละ หก คนสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่มีโค้ชเลือกมากกว่า หนึ่ง คน ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นต้องเป็นคนเลือกกลับว่าจะอยู่ทีมโค้ชคนไหน ในกรณีที่มีทีมของโค้ชครบ หก คนแล้ว โค้ชสามารถเลือก steal หรือคัดเด็กในทีมตัวเองออกได้นะครับ ทีมละหนึ่งครั้งเมื่อเจอผู้เข้าแข่งขันที่ถูกใจครับ
งั้นแสดงว่าโค้ชทั้ง สาม ท่านเนี่ยพร้อมแล้วใช่ไหมครับ กับการเลือกลูกทีม
แน่นอน
ค่ะ
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกครับ
คุณออม
น้องออมวสินคือคนที่ขี่คอตุมอยู่รอบ final
ตาเขาดูเศร้า
แต่มันทำได้
มันทำได้นี่
มันบางทีมันทำไม่ได้ถ้าเบ้าตามันลงมาแบบนี้ค่ะก็จะ
คุณเจนฟังนะ ตุมจะเอา
ตรงใจโค้ชคนไหนบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง ยกคทาครับ
พี่ดีเจมะตูมไม่ยกพี่บอยไม่ยกด้วยผมก็
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมอยู่ทีมที่โค้ชนัทมิเลียครับ
ผมผมผ่านเข้ารอบจริงๆเหรอเนี่ย
พี่เลือกเขาคนเดียว คนอื่นไม่เลือก พี่โชคดีมาก
ดีด้วยนะคะ
ผมมองขึ้นไปเหมือนพระแม่มาโปรดแล้วผมจับมือแม่สิลูกเดี๋ยวแม่พาเข้ารายการเอง
สามารถใส่มาได้เลยค่ะหนูพร้อมที่จะรับ
และคุณคิมจะได้อยู่กับทีมโค้ชคนไหน ยกคทาครับ
บอย เอาไงอ่ะ
เสียใจด้วยครับคิม
โอ้ย
ปึ้งแบบทุกอย่างกลายเป็นสีแดงไปหมดก็อย่าเสียดายนะคะที่ไม่ได้เลือกคิมมี่ค่ะ
เสียดายครับบอกตรง คิดว่าโค้ชบอยกับโค้ชนัทจะทุ่มเทกับเขาได้มากกว่านี้
จริงๆคือน้องเขามีความแบบเต็มอยู่แล้วไงคะมันก็เลยไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะอัพไปได้กว่านี้ได้อีกยังไง
ดูเหมือนสวยดูเหมือนจะง่ายแต่แอบยากนิดนึงตาเขามันลึกด้วยความที่เป็นฝรั่งเนาะลูกครึ่งเบ้าตาจะลึกแต่ของเขาเนี่ยมันดูเบียดกันไปหมดเลยแล้วถ้าทำ Endotine ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยชั้นตามันอาจจะลึกเข้าไปอีกก็ได้
ตอนนี้มีพี่นัทคนเดียวนะครับที่มีลูกทีมหนึ่งคนโค้ชบอยโค้ชมาตูมยังไม่ลงหลักปักฐานกับใครเลยนะครับ
ผมรอของผมผมรอของผม
โอเคไม่รู้ว่าคนต่อไปจะเป็นคนของคุณไหมไปเจอกันเลยครับ
เฮ้ย
ปรับจุดละนิดละหน่อยอาจจะหลายจุดแต่จุดละนิดละหน่อย
จะว่างั้นงี้เลยคนนี้ต้องอยู่ทีมผม
คนนี้น่าจะอยู่ทีมพี่
คนนี้อยู่ทีมผมแน่นอน
อย่าลืมเลือกหนูนะคะ
โฟจะตรงใจโค้ชไหม ยกคทาครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมคุณได้อยู่ทีมโค้ชพี่นัทมีเลียครับ
คือดูเหมือนเรียบๆอะแต่จริงๆเขาเป็นคนมีของแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเขาอะเป็นนักแสดงได้เป็นโมเดลได้เขาทำอะไรได้หลากหลายนะ ค่ะโชคดีนะคะ
คิดว่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์บ้างไหมก็อาจจะเป็นที่นี่ที่แรกก็ได้นะเผลอๆอาจจะมีจมูกใหม่หน้าใหม่อยู่วันนี้ก็ได้นะคะใครจะไปรู้
สิ่งที่ผมอยากทำเพิ่มคือผมอยากแก้จมูกครับมันเสี่ยงติดเชื้อครับเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยมันไม่ติดกับกระดูกครับ
ยาก
ยากเหรอ
กะโหลกเขาใหญ่หน้าเขากว้างมันทำให้แคบกว่านี้ยาก
โฟกจะได้อยู่ทีมใครหรือต้องกลับบ้านครับยกคทาครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมอยู่ทีมโค้ชพี่มะตูมครับ
อย่าสบประมาทเด็กคนนี้เลยเด็กคนนี้ขึ้นบิลบอร์ดได้ไม่ยากครับ
พอสบตากับพี่มะตูมใช่เลยโค้ชผมเขาจะทำให้ผมเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้ครับ
หนูนี่แหละค่ะจะเป็น The Upgrade คนต่อไปแน่นอนค่ะ
คุณออมแอมจะได้อยู่กับทีมไหน
ยกคทาครับ
หนึ่งก็แล้วสองก็แล้ว ถ้าสามยังไม่มีคนยกโอเคหนูพร้อมกลับบ้านแล้ว
ก่อน
โอ้ยหนูได้มีบ้านแล้วหนูได้ไปต่อ
คุณได้อยู่กับทีมโค้ชพี่บอยปกรณ์ครับ
คนแรกในทีมพี่บอยดีใจมากค่ะ
โอ้โห
เอาละครับคุณแทนจะได้อยู่กับทีมโค้ชคนไหน ยกคทาครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วโค้ชบอยกับโค้ชมะตูมครับ
เมื่อโค้ชพร้อมใจเลือกลูกทีมคนเดียวกันสิทธิการตัดสินใจจะเป็นของผู้เข้าแข่งขันว่าจะเลือกอยู่กับโค้ชท่านใด
เอาสั้นๆรายการนี้เขาพาคนไปแค่อัปเกรดแต่ถ้าน้องอยู่ทีมโค้ชมะตูมเนี่ยพี่จะอัปเกรดศักยภาพทุกอย่างในชีวิตของน้องให้น้องไปถึงความประสบสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอน
ของพี่อ่ะไม่ต้องอัปเกรดอะไรมากไปกว่าอัปเกรดภายนอกที่น้องอยากอัปเกรดอยู่แล้วเพราะว่าพี่ว่าภายในน้องอ่ะ potential น้องอ่ะพร้อมแล้วเว้ย
แต่น้องพร้อมได้มากกว่านี้ถ้าอยู่ทีมที่พร้อมอย่างโค้ชมาตูม
แทนจะต้องเป็นคนเลือกครับว่าแทนจะอยู่ทีมใครระหว่างทีมโค้ชมาตูมหรือโค้ชบอย
อยู่กับพี่เชื่อพี่
อยู่กับพี่เชื่อพี่
ดันแน่นอน
ก็กดดันครับดีใจก็ดีใจครับ ผมอยากไปไกลกว่านี้ครับ เลือกดีเจมะตูมครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ดีเจมะตูมด้วยนะครับผม
ทำไมทำกับพี่แบบนี้
ขอโทษครับพี่บอย
ผมอะเลือกพี่มะตูมมาจากที่บ้านแล้วผมชอบ passion พี่มะตูมมากๆ
fair game ครับพี่
พี่เป็นคนโอ้โห
ได้ยินดีเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณพี่มะตูมมากๆครับหลังจากนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าโค้ชได้เลือกผมแล้ว
คุณฟีออร์
คำนิยามของมาตรฐานของคำว่าน่ารักอะ
เขาต้องปรับรูปร่างด้วย
ปรับรูปร่างใช่ไหมหมอเจนเขาแค่หมวยมัน plain เกินไปอ่ะ
คุณฟีออร์จะได้อยู่กับทีมโค้ชคนไหน
ยกคทาครับ ฟีออเสียใจด้วยนะครับ
ก็ปิ้ง หูวิ่ง
ขอโทษนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ฟีออสดใสแล้วครับน่ารักมากดีมากครับ
และคุณเยีย
อยากทำตาครับ
ปากเขาดูยื่นปากล่าง
หมายถึงขากรรไกรดูยื่นออกมา
เจนว่าขากรรไกร
จะได้อยู่กับทีมโค้ชคนไหนยกคทาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมคุณได้อยู่กับทีมโค้ชพี่มาตูมครับ
เห็นอะไรในตัวเยียครับ
ไม่รู้นะแต่ตุ้มรู้สึกว่าคนนี้ถ้าได้อัปเกรดจะหน้าแบบโคตรเท่ ตุ้มเอากายหยาบเลยคนนี้ beauty product ก็ได้
ผมพร้อม fight ผมสู้ครับแล้วมาดูกันว่าใครจะตึงกว่ากัน
ยู เอส ครับ
ยกคทาครับ ยู เอส ขอแสดงความเสียใจด้วยครับยกคทาครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับเปเปอร์เสียใจด้วยนะครับแดน เสียใจด้วยครับบู ริวเสียใจด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยครับเชิญเลย
อิงอิง
ร้องดีมากด้วย
ทำเพราะเธอที่รักก็พอ
หนูมาสมัครด้วยตัวเองค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าหนูไม่เคยเส้นเลยจริง
ๆสำหรับน้องอิงอิง ยกคทาครับ
เสียใจด้วยนะครับอิงอิง
ขอโทษนะ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
แต่หนูเก่งมากเลยค่ะ
หนูขอแค่แบบได้มาพิสูจน์ความสามารถตัวเองไปเรื่อยๆก็พอค่ะ
ตรงว่าเขามาผิดเวทีเขามีดีที่พลังเสียงในการร้องเพลงแต่รายการนี้ไม่ได้หานักร้องครับ เท่านั้นเลย
ไปดูคนต่อไปดีกว่าว่าจะได้มีโอกาสเข้าทีมไหนหรือเปล่านะฮะกับคนต่อไปครับเชิญครับ
โอ้โห
คุณนอตครับคุณทำให้โค้ชทั้งสามท่านนี้ตื่นเต้น ถ้าทั้งสามท่านพร้อมแล้ว ยกคทาครับ
โอ้ยกคทาขึ้นทั้งสามคนต้องขอบคุณโค้ชทั้งสามคนมากจริงๆครับ
ชัดเจนเลยนะน็อตพี่ว่าน็อตอ่ะมีของอยู่แล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก้นิดแก้หน่อยน้องอ่ะเป็นนายแบบต้องดัง
สำหรับพี่น็อตเป็นได้มากกว่านายแบบอยู่ครับพี่สามารถ train น้องให้เป็นคนได้มากกว่ายืนเฉยๆและได้เงินน็อตมันแปลว่าเหนือน้องจะมาเหนือทุกคนในรายการแน่นอนถ้าน้องอยู่ทีมมะตูมครับ
สำหรับพี่พี่ก็เห็นด้วยคือความคิดเราไม่ได้ต่างกันแต่พี่ว่าเอาใจน้องดีกว่าเซนส์ที่มันตรงกับใจของเรา
และนอตเลือกใครครับ
นอตขอเลือก พี่บอยแล้วกัน
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมกับโค้ชบอยครับ
ต้องขอบคุณโค้ชทั้งสามคนมากจริงๆครับให้โอกาสเราได้เข้ารอบต่อไป
ตั้งแต่ตอนที่ดูรูปแล้วน็อตเขาก็โดดเด่นโดดเด้งมาก่อนอยู่แล้ว
ตูมผิดหวังมากถ้าอยู่กับตูมเนี่ยน่าจะได้การขัดเกลาและกลมกล่อมและเป็นน็อตที่เวอร์ชั่นที่พิเศษมากๆ
น็อตอยู่ทีมพี่บอยเนี่ยแต่อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นเกมยังไม่จบนะคะน็อต
กับโรงพยาบาลอะไรคะพี่ไนกี้
ดี เอ
Plastic
โอ้โหโยนมาอย่างนี้ ถูกต้องแล้วครับ
ถ้ากูไร้ค่า คงไม่อยากจะฆ่าหรอกบอย
งั้นถ้าพร้อมแล้ว ยกคทาครับ
เขาฟัง
โดนใจโค้ชทั้งสามคนเลยนะครับ
โค้ชมะตูมไม่เคยคุกเข่าให้ผู้หญิงคนไหนครับหนูเป็นคนแรกของพี่ครับ
เพราะปกติมันคุกเข่าให้ผู้ชายคนเดียวนะ
ก็จริง ศักยภาพของน้องไหวพริบปฏิภาณของน้องน้องไม่ได้เป็นแค่นักร้องไม่ได้เป็นแค่นักแสดงน้องคือทุกอย่างที่วงการบันเทิงต้องการน้องคือ Entertainment Show ที่ครบจบอยู่ในตัวคนเดียวพี่จะทำให้น้องได้ทุกสิ่งที่น้องต้องการเลือกทีมพี่เท่านั้นครับ
ละเมอเพ้อพกละเมอเพ้อพก พูดแบบไม่อยู่บน base ของความจริงอ่ะ
ทำไมครับแล้ว base ความเป็นจริงของคุณเป็นยังไงครับ
ข้าวฟ่างเอาอย่างนี้ที่พี่บอกข้าวฟ่างว่าข้าวฟ่างสามารถลดน้ำหนักให้พี่ประมาณห้าโลภายในสองเดือนได้หรือเปล่าถ้าข้าวฟ่างบอกทำได้อะข้าวฟ่างแค่ปรับอีกนิดเดียวสวยส่วนเรื่องที่เหลือพี่เห็นแล้วว่าหนูเล่นกับพี่เมื่อกี้จูนกับพี่ได้ปะล่ะ
พี่เสียเปรียบนะที่พูดไปหมดแล้วอ่ะก็จะเหลืออะไรแต่ว่าไม่เป็นไรเอาที่เขาชอบ
โค้ชพี่เปลี่ยนร่างพี่ให้พี่มีซิกแพคไปเดิน Seoul Fashion Week ได้ภายในสองเดือนเพราะฉะนั้นพี่ทำให้น้องได้เหมือนกัน
โทษทีนะโค้ชคนเดียวกันจ้ะ
เอ้า
โค้ชคนเดียวกัน
มาหลังผม
แปลงร่างแล้วเหมือนกัน
อยากเอาชนะตูมให้ได้เขาเป็นไรอ่ะ
บอยกับมาตูมเขาแบบ battle กันเนาะก็ดูสมน้ำสมเนื้อกันนะ
แต่คุณมาหลังผมครับคุณบอยประกรณ์ท้องแมงสาบ
แปลงร่างมาแล้วเหมือนกัน
เอาเอาเอา
อ่ะ
โอ้ยบอย
อ่ะจับจับ
ให้จับซิกแพคแล้วว่าเราจะเอาอะไรไปสู้อ่ะให้น้องจับก้นหรอ
ไม่ได้แพ้ซิกแพคค่ะหนูจับมาเยอะแล้วแค่นี้หนูไม่แพ้ละค่ะ
อ่ะจับ
ก็เป็นก้อนอยู่นะแบบ
ถึงเวลาแล้วและข้าวฟ่างเลือกอยู่กับโค้ชคนไหนครับ
พี่ตูนหนูรักพี่ตูนนะแต่ว่าหนูขอเลือกพี่บอย
ดูออกดูออกดูออก
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าสายใยแห่งความสัมพันธ์มันลิงก์ส่ง
ดีใจด้วยนะคะระวังเด็กทีมพี่ทำให้หนูไม่ได้ไปฝั่งฝันแล้วกันค่ะ
เมื่อกี้ยังพูดดีกับเขาอยู่เลย
ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลูกบ้านมาตูมถือว่าเป็นศัตรูค่ะ ผู้หญิงคนเดียวในรายการวันนี้เลยที่ทำให้ตูมเสียเซลล์มาก
แต่หนูก็ยังรักพี่เหมือนเดิม
เอาอีกแล้ว
คุณมีมี่ เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าตอนนี้อยากให้อัปเกรดตัวเองตรงไหนบ้างเหรอคะ ตอนนี้ก็อยากจะอัปเกรดผิวแล้วก็ใบหน้าให้ดูอิ่มมากขึ้นค่ะ
น่าจะต้องจมูกตาเขาสั้นไปนิดนึงต้องเปิดให้ยาวหน่อยแต่โครงหน้านี่ดู ซี ที สแกนอีกทีแล้วกันค่ะ
คุณมีมี่ ยกคทาครับ หนึ่ง สอง เถียงกันเลยครับอ่ะ
กูหมดแรงแล้ว
มิมี่พี่ชอบมิมี่นะมิมี่ครบรสจริงๆครบทุกด้านมีความสามารถแล้วมีความกล้าแสดงออกพี่เชื่อว่าความสามารถที่พี่มีเนี่ยถ่ายทอดให้น้องได้
แล้วพี่มองเห็นแล้วว่าพี่อ่ะจะใช้น้องไปใน mission ไหนบ้างมาอยู่กับพี่
รู้ไหมครับว่าทำไมพี่ถึงยก เด็กผู้หญิงคนนี้มีความสามารถทุกด้านเลยพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็ไปอัปเกรดเลยตุมมั่นใจมากว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เลือกตุมมาตั้งแต่แรกเพราะแววตาเขาอะครับมันคือแววตามาตามหาคนที่เขาอยากเจอและตุมได้สัมผัสแววตานั้นจากมีมี่ครับ
ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกครับ
หนูเลือก พี่มาตูม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมกับพี่มะตูมครับ
ขอโทษด้วยนะครับ เด็กมันเลือกมาตูมเองครับ นี่แหละครับ final ของผม
เสียดายมากๆเลยคนนั้นผมก็รู้สึกว่าเขาก็มีศักยภาพในการที่ได้ไปต่ออีกเหมือนกัน
มิมี่ไม่เลือกพี่ไม่เป็นไรทีมพี่ก็พร้อมที่จะสู้กับน้องเหมือนกันนะ
พี่จะมาเจียระไนให้มันครบและเป๊ะมากกว่าเดิมอีก
พี่มันตูมคะพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะพี่จะได้เห็นหนูในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดค่ะ
มาดูกันครับว่าในทีมของโค้ชทั้งสามมีลูกทีมเป็นใครบ้างครับโค้ชมะตูมสี่คนด้วยกันโฟกมีมี่แทนและเยียโค้ชนัทมีสมาชิกสองคนออมและโฟ โค้ชบอยมีลูกทีมสามคนน็อตข้าวฟ่างและออมแอม